ครับผม ก็ พอดีเดินชมสวนไป เจอมะม่วงสุก นะครับ หล่น อยู่ใต้ต้น จัดเลยครับ หอมเดี๋ยวนี่ฮะได้กินไหมได้กินไหม หอม <laughs> ก็ตรงนี้จะช้ำหน่อยนะครับ เนื่องจากสุกจัดนะสุกงอม แล้วหล่น ก็เลยช้ำนะครับ ก็กินตรงที่มันกินได้ รสชาติไม่ต้องพูดถึง หอม หวาน อร่อยครับ เดินไปกินไปครับยามเย็นๆชมสวนไปด้วย ก็ เป็นมะม่วงนอกฤดูนะครับ ปีแรกนะครับเป็นปีแรกที่ทำนี่ นะครับ อันนี้ยังไม่ได้เก็บนะครับก็ เร็วๆนี้นะครับก็จะเก็บแล้วแหละฮะ หวาน <laughs> สำหรับใครที่สนใจนะครับก็ ตลาดบ้านโพนนะครับมีขายนะครับ แม่อ้อยนะครับผม ก็คงจะรู้จักกันนะครับ ความหวานไม่ต้องพูดถึงนะฮะ อาจจะมอมแมมหน่อยนะครับปาก เปื้อนฮะไม่มีมีด จะพาไปชม มังคุด ต้นเล็กออกดอก ต้นไหน นะครับ เป็นความสุขที่หาได้ยากนะครับ โอ้นี่ ร่วงอีกแล้วหนึ่งลูก เดี๋ยวสลับกล้องตรงไหนเนี่ย นี่ไม่ใช่ สลับกล้องตรงไหนเนี่ย สงสัยสลับไม่ได้นะ นี่ หล่นอีกแล้วนะครับ เดินไปกินไปนะร่วงไปนะครับ ไอ้ที่ยังไม่ได้ห่อก็เยอะนะฮะก็ จะไม่ห่อแล้วนะครับรอบนี้จะ ปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับเอาลูกที่เกลี่ยจัดไว้ ก็ ตอนนี้ก็เริ่มแต่งกิ่งแล้วนะครับ แต่งกิ่งแล้วก็รอช่วงเดือน เมษานี่คงจะไม่ทันแล้วนะครับก็คงจะเป็น ปลายเมษาหรือว่าต้นพฤษภานะครับที่จะราดสาร ถ้าไม่เลยนี้ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับที่ราดสารก็ช่วงนี้ก็แต่งกิ่ง ไม่ค่อยมีเวลาแต่งครับก็วันนี้ก็เพิ่งกลับมาจาก ทำงานเกษตรนะฮะ ก็ไม่รู้คิดถูกคิดผิดนะที่เข้าไปทำเนี่ย เวลาทำสวนไม่มีเลยนะครับ แต่ก็คงดีอย่างเสียอย่างแหละฮะขอแค่เราแบ่งเวลาให้เป็นนะครับ วันนี้ก็กลับมา หัววันหน่อยก็เลย มาเดินดูมังคุดเดินดูมะม่วงนะครับ ก็ให้อาหารหมูไปแล้วแล้วก็ รดน้ำต้นไม้ไปแล้วนะครับไอ้ พันไม้นะครับที่ ทำไว้ขายนะครับ สำหรับใครที่สนใจกิ่ง ไอ้ต้นฝรั่งกิมจูนะครับก็มีนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีแล้วนะครับเพราะว่าตอนไว้จำหน่ายให้ เกษตรกรได้ปลูกแล้วนะครับก็ให้ชาวบ้านได้มีกินผมดีใจนะครับที่ ซื้อพันไม้กับผมไปปลูกเนี่ยผมอยากให้ มียังไงอะคือ อยากให้ชาวบ้านเนี่ยมีผลไม้ไว้กินภายในครัวเรือนนะครับจะดีมากเลยคือ เราไม่ต้องปลูกเยอะนะครับปลูก อย่างละ3ต้น2ต้น3ต้นอย่างนี้ใครมีที่น้อยก็ปลูกอย่างละต้นก็ได้นะฮะหลังบ้าน มันจะได้เป็นประโยคที่แบบว่าเรามีกินเราก็ไม่ต้องซื้อกินนะครับผมไม่ได้กลัวนะครับว่า ไม่ได้กลัวว่าชาวบ้านเนี่ยจะปลูกแล้วผมจะไม่ได้ขายนะครับผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับ ซึ่งผมไม่คิดอย่างนั้นเลยนะครับ นี่ก็หล่น โอ้แก่จัดแล้วนะฮะสงสัยวัน พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้จะได้เก็บมะม่วงบ่มขายตลาด นะครับ น่าจะเป็น ต้นนี้อยู่มุมไหนเนี่ยมังคุด ยังหาไม่เจอ <laughs> หลายอย่าง อันนี้จะเป็นแก้วน่าจะเป็นแก้วขมิ้นนะฮะซึ่งปลูกเมล็ดไว้แล้ว มันมาติดตาไม่ทันครับ นี่ น่าจะเป็นแก้วขมิ้นนะฮะ ปีนี้มะม่วงไม่สวยครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรไม่รู้ว่าเป็นเพราะเราดูแลไม่ถึงหรือว่าเป็นกับ ธรรมชาติหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะฮะเรากินมะม่วงต่อก่อนเดี๋ยวไม่อร่อย บอกเลยฮะ โอ้ยมืดมุมนี้มืด เดี๋ยวเดินออกมาจากนี่ก่อน โอ้เสียงมะพร้าวร่วงใส่หลังคาแน่เลย ก็เป็นความสุขที่หาได้ยากนะครับผมบอกเลย เป็นความสุขที่หาได้ยากมาก อร่อยครับ กินครึ่งหนึ่งทิ้งครึ่งหนึ่ง ขออนุญาตครับ มา เราจะเดินชมต่อ อ๋อต้นไหนเนี่ย ต้นไหนต้นไหน โอ้เจอแล้วครับนี่ ก็ผมว่ามันก็ไม่ได้สูงนะก็ ต้นนี้ประมาณสัก น่าจะ3 ปีไม่เกิน4 ปีนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ถือว่า ออกดอก ไม่ใช่ดอกสิเนี่ย ติดหมากแล้วติดลูกแล้วนะครับ ก็อาจจะ พูดไม่ถนัดหน่อยพูดไม่เก่งหน่อยนะครับอาจจะมีติดขัดขัดบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยไปด้วย นี่ลักษณะ เรามีกินแล้วนะครับไม่ต้องไปซื้อครับนี่ มังคุดเอาหายไปเอานี่ นับเดี๋ยวนับดูว่าต้นนี้มีกี่ลูกนะเดี๋ยวนับคร่าวๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้ ต้นละ10ลูกได้ แค่นี้เราก็สบายแล้วฮะ เดินไปตลาดนี่ แม่ค้าบอกมังคุดไหมอ๋อไม่ละครับสวนผมก็มีครับ สบายครับ เรามีแล้วก็เก็บนะคราวนี้ เราก็เอาเงินที่เรามีนี่เราก็เก็บ ใส่ในบัญชีไว้ <laughs> ซื้อในสิ่งที่เราทำไม่ได้นะฮะ แต่วันก่อนผม เห็นอยู่ใน YouTube หรือเปล่าที่ทางอุดรมีสวนแอปเปิลเนี่ยโอ้ผมก็ว่าน่าสนนะ ผมก็ยังไม่ได้ เข้าไปศึกษาดู ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะลองมาปลูกอยู่นี่ อันนี้ก็สุกนะครับสุกโอ้ยแสงแดดแยงตาเหลือเกิน นี่สุกนะครับร่วงแล้วหล่นแล้วนี่ หล่นเยอะหล่นเยอะ แก่จัด อันนี้ก็หล่น หล่นเพราะอะไรเดี๋ยวดูก่อน เอ้าหล่นจริงเดี๋ยวขอหน้า ตั้งกล้องย้อนแสง แยง วางอย่างนี้ก็ได้เนาะ กล้องก็โทรศัพท์ก็พังอยู่แล้วแหละฮะ เขย่าไม่ลง ไม่รู้ติดอะไร นี่ก็สุก นี่นะครับอันนี้ยังไม่หล่นนะฮะ ยังไม่ได้ร่วงยังไม่ได้หล่นเพราะว่ามันยัง ห้อยต่องแต่งอยู่บนต้นมันแต่เผอิญไปเห็นก่อนนะครับมันหลุดออกจาก กิ่งมันแล้วมันหลุดออกจากตรงนี้แล้วนะครับ แต่มันยังไม่ถุงมันยังไม่ร่วง ก็เลยไม่ช้ำนะครับ หวานครับ รับประกัน ลูกไหนไม่หวานก็เปรี้ยวครับ <laughs> ลูกไหนไม่หวานก็เปรี้ยว <laughs> ผมว่าผมพูดถูกนะเพราะว่า ถ้าลูกไหนมันเปรี้ยวมันก็คือเปรี้ยว <laughs> ขำๆนะครับ ก็เดิมตรงนี้จะเป็น สวนแก้วมังกรนะครับแรกๆเลยนะครับเอาแก้วมังกรมาลงก็ รสชาติดีนะฮะ รสชาติดีด้วยแล้วก็ให้ผลผลิตดีด้วย ปีหนึ่งเก็บ3รอบ นะครับ ผมว่า3รอบเลยนะ ไม่ใช่นอกฤดูนะก็ในฤดูนี่นะครับแต่มันได้เก็บถึง3รอบเลยเพราะว่ามันจะมีรุ่นมันจะมี3รุ่นนะฮะรุ่นตัว ดอกบาน รุ่นแรกรุ่น2รุ่น3อ่ะมันก็ได้เก็บไปเรื่อยๆ200ต้นนี่ ผมเห็นเงินไปอยู่ 3-4 หมื่นเลยนะ อันนี้คือตีต่ำๆไว้ก่อนนะครับ 3-4 หมื่นบาทได้แน่นอน ก็ปลูกเองขายเองมันก็ราคามันก็ดีอยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องไปวิ่งตามโหนกระแสให้มันลำบากนะครับเราก็ดูเอานะครับช่อง จังหวะที่เราคิดว่า พืชตัวไหนที่จะเป็นเงินนะครับ เราอย่าปลูกเยอะฮะ เราปลูกอาศัยว่า ปลูกไว้กิน เหลือกินเราก็ขายนะครับ ขายในชุมชนง่ายๆ อย่างลุงผมเนี่ยปลูกมะยงชิดไว้ กี่ต้นผมก็ไม่มั่นใจ แต่แกไม่พอขายนะครับมะยงชิดแกเนี่ยแกปลูกเล่นๆ แกปลูก เสริมปลูกแซมกับป่าเงาะนะ แกปลูกแซมกับป่าเงาะ ก็ไม่พอขายนะครับ ที่เห็น 2-3 ปีมานี้ไม่พอขายเลยนะครับ ตั้งแต่มะยงชิดแกเริ่มเป็น ติดลูกมาเนี่ยไม่พอขาย ก็ทำไปครับเกษตร อุยุอายะ <laughs> มันหลายอย่างครับผม ทำทันบ้างทำไม่ทันบ้างก็ เป็นเรื่องธรรมดาครับแรงงานไม่พอเพราะว่า งานแบบนี้มันหาคนเข้าใจยากครับ ลำพังเราเองเราเป็นคนทำแล้วก็ยัง ลองผิดลองถูกเลยเนาะ ก็ อย่างที่ว่าแหละครับคนเรามันก็มีหลายอย่าง มีขยันบ้างขี้เกียจบ้าง ร้อน แต่วันนี้ ปีนี้ทุเรียนติดลูก น่าจะ 3-4 ลูกมั้งแต่ต้นนี้โอ้ซึ่งเป็นต้นเม็ดนะฮะ อยู่ข้างในนี่ตรงนี้อยู่ข้างหลังผมเลย ใช่ไหม อันนี้ทุเรียน อันนี้ อะโวคาโดหรือเปล่าวะใช่อะโวคาโดนะฮะข้างหลังนี้ต้นทุเรียนเนี่ย น่าจะ 6-7 ปีแล้วแหละ ติดลูกน้อยถือว่าน้อยอยู่ปีนี้ ก็ น่าจะได้ชิม เป็น ไม่รู้กระดุมหรือก้านยาวแต่ที่แน่ๆก้านก็ยาวอยู่กระดุมก็มีแน่นอนกระดุมคือเม็ด <laughs> ก้านยาวเลยแหละ อันนี้นี่ มอนนะครับ นี่มอน ก็ จะปลูกขยายอีกเยอะสัก10 ต้นเอาไว้ทำไวน์ เอาไว้ต้อนรับ ใครที่มา เที่ยวสวนนะครับใครที่มาชมไร่ธนโชติใครที่แวะผ่านมาได้ก็มานะครับเดี๋ยวจะทำไว้แต่ก็ทำไว้แล้วแหละฮะ ทำไว้ สองถังแล้ว นะครับ ใครที่ ผ่านไปผ่านมาหรือว่ามาทำธุระใกล้ๆก็ แวะมาเยี่ยมกันได้นะครับ เรายินดีต้อนรับนะครับผมไร่ธนโชติ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวไป ทำงานต่อก่อนนะครับ